สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศจุดตัดพระรามสี่นะครับ พามาชมขบวนรถด่วนดำน้ำมันดิบนะครับ เที่ยวเปล่ากลับบึงพระนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะผ่านจุดตัดพระรามสี่นะครับ วันนี้ก็เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับ ดีเซลทำขบวน สี่สี่หนึ่งห้า ชำรุดนะครับ แล้วก็ตกรางที่ย่านบางจากนะครับ ก็เลยได้ดีเซล สี่สามศูนย์หนึ่ง มาช่วยลากกลับบางซื่อนะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ก็กำลังจะผ่านจุดตัดพระรามสี่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอเครื่องกั้นลงอีกสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับ ก็วันนี้ล่าช้าพันกว่านาทีนะครับ ก็ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ที่มีดีเซลพหุกันมาสองหัวนะครับ อ่าวันนี้มีความพิเศษเลยนะครับ ไม่ได้พหุมากันสองหัวนะครับ ดีเซล สี่สี่หนึ่งห้า น่าจะพ่วงท้ายมาแทนนะครับ เพราะปกติก็ จะพหุด้วยกันมาสองหัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าดีเซล สี่สี่หนึ่งห้า จะพ่วงท้ายมาหรือเปล่านะครับ มาแล้วนะครับพ่วงท้ายมาจริงๆครับ ก็ผ่านจุดตัดพระรามสี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ